สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ฝนตกมาแล้วจ้า ตอน เที่ยงเที่ยงนี่แหละจ้า ฝนตกมาแล้ว อากาศก็จะเย็นเย็น เมื่อวานก่อนฮ้อนตับแตก ซ้ำนี้ก็พอเย็นย้อนอยู่ หยอดลงมาเดือนละเทื่อก็ยังดีอยู่เด้เนาะพี่น้อง นี่ก็แรงแรง พอปลูกมันได้บ่เนาะอากาศ ฝนฟ้า แล้วหนทางก็ท่วมแล้วล่ะ ตกลงมาไหลลงไปท่อนกันพู้น ลิ้นยุงสี่เบิดมือก็ดีเด้อ จะได้ซุ่ม ซุ่มได้เย็น อากาศก็สิพอดีได้นอนเว้น วิถีชีวิตแต่แบบนี้แหละพี่น้อง ผู้ไปผู้มาทำมาหากิน ตกปันใดก็ต้องไป ตกปันใดก็ต้องเฮ็ด ให้แน่บ่มีลมปานใด ฟ้าฮ้องหึมๆมาสองสามบาท นี่วันที่ สิบเก้ามีนาจ้ะเพื่อนๆ ฝนตกตอน เกือบเกือบเที่ยง วิถีชีวิตต้องทำมาหากินเนาะ ระมัดระวังเอา ดอกคูณก็สิออกแล้วนะ ออกแล้วว่ามันสิออกออกแล้ว เริ่มเหลืองสวยงาม ใกล้สงกรานต์แล้ว มื้อนี้ปีนี้ว่ามีสงกรานต์หลายมื้อคือสิม่วนเนาะพี่น้อง ข่อยบ่ม่วนนำหมู่ดอกข่อยเมื่อย บรรยากาศหน้าบ้านจ้ะฝนตกลินลิน นอนห่มผ้าห่มแล้ว ผู้บ่มีเวียกเฮ็ดว้า บ่มีเวียกเฮ็ดกันเฮ็ดเวียกแหละพี่น้อง ผู้ใดฮ้อนมาลงอาบน้ำเด้อพี่น้อง จะมีหนองน้ำส่วนตัว หนองน้ำส่วนตัว เย็นแท้เด้ออาบน้ำฝนนะ เป็นน้ำทิพย์สโลมใจพุ่นละพี่น้องเอ้ยอากาศ ครึมครึมมีฝนลิ่นลิ่น นอนแช่น้ำฝนเย็นโดนแล้ว ต้นไม้ก็สิซุ่มเย็น โป่งใบ หญ้าก็สิเกิดแล้วนี่ หญ้าก็สิขึ้นไว หม้อแอ่งน้ำค่อยแตกบ่แตกก็เอามาเฮ็ดทั่วทีป บรรยากาศฝนตกลินเพื่อนๆ บ้านยายวังสามหมอจ้า เพราะว่าพายุเขาวันที่สิบเก้ามีนากับเขามาอยู่ พอซุ่มซุ่มเย็นเย็น ว่านี่ก่อนนี่ฮ้อนฮ้อน เปิดพัดลมก็บ่เย็น ว่ามันดังไฟถิงไปละ มื้อนี้ก็เย็นพี่น้องเย็นแล้วฝนตกห่ำ ไปนั่งตากฝนเด้อนี่ ที่ว่าข้อยเป็นบ้าอยู่ นั่งตากฝนถ่ายคลิป บ้าก็บ้าเท่านั้นละเนาะ ข้อยออนซ่อนฝนข้อยก็เลยมานั่งตากฝน ตกบ่แห้งพอลิ่นลิ่นนี่เว้ย เบิ่งน้ำไหลนั่น ตกบ่เซามันก็ซุ่มอยู่เด้ล่ะบ่ได้ ว่าเด้ตกค่อยก็ได้แต่ว่าให้ตกเบิดมื้อ ได้ซุ่มได้เย็น ใบไม้ใบไหลก็สิโป่ง บักม่วงก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยปีนี้บักม่วงบ่เป็นหน่วย บ่ได้กินดอกบักม่วงมีแต่สิได้ซื้อ กิโลละเป็นร้อยพู้นเด้อปีนี้ผู้ใดมีสวนบักม่วง ให้รวยๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกมากก็อากาศเย็นๆ แดดร้อนๆก็ อดเอาเด้อพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ รถก็หลายหลายยามกลางเว็น ไปยืนถ่ายเบิ่งรถแล่น มื้อนี้วันจันทร์ค่ะวันวันอังคารพี่น้องขอโทษขออภัยวันอังคารที่สิบเก้า มีนาคม ฝนตกจ้า ตกก็เย็นๆจักหน่อย ขอบคุณกำลังใจเด้อจ้าเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณที่มารับชมให้เด้อจ้า ทิ้งคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อยายสิกลับไปหา อาจจะช้าแน่ตอบคอมเมนต์ยังบ่ ช้าแต่ก็ไปเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณกำลังใจทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆทั่วโลกจ้า เอาอากาศฝนลิ้นมาสู่เบิ่งหมดเนี่ย ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า